สดสะอาดอร่อยทุกวันต้องชะนีขายหอย หอยแครงหอยแมงภู่หอยนางรมต้องลองฮะ ผมพิชาชะนีขายหอยครับผม
ก่อนหน้าที่จะมาขายหอยอะค่ะเคยขายอะไรมาก่อนคะ
ก็ขายเสื้อผ้าครับผมเช่าที่ก็โดนยึดไม่มีค่าที่จ่ายอ่ะค่าที่ก็ไม่ลดเนาะขายก็ไม่ได้ก็เลยต้องเลิกกิจการก็เลย ลองหาดูว่าแถวนี้ไม่มีมันมีอะไรขายมั่งที่ไม่เหมือนใครเขาครับก็เลยไปเจอหอยฮะ เพราะแหล่งที่เอามามันไกล มันสดสดกว่าคนอื่นเขาอะครับ แล้วส่วนตัวก็ชอบกินของอย่างนี้อยู่แล้วด้วยครับ แล้วก็ชอบทำกับข้าวด้วย ก็เลยทำดูก็ไปได้ลูกค้าเยอะอยู่ฮะ
แล้วทำไมจะต้องขับรถซูบารุในการมาขายด้วยอะคะ
อ๋อ มันไม่เหมือนใครดีครับผม และอีกอย่างหนึ่งมีรถไว้อยู่แล้ว
อันนี้ก็คือจอดเป็นที่ขายหรือว่าขับรถขายไปตามที่ต่างๆคะ
อ๋อ จอดเป็นที่ขายเลยครับ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องตามหา ตอนนี้มีอยู่3หอยนะฮะ มีหอยแครง หอยแมงภู่ หอยนางรมครับ
อันไหนคือหอย signature ที่สุดของร้านคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นหอยแครงครับผม มาถึงก็ใส่เครื่องอัดฉีดเลยฮะ ล้างสดๆเลยครับผม
และงี้หอยมันจะไม่ตายเหรอคะ
ไม่ตายครับผม เพราะมาใหม่ขึ้นผมขึ้นจากบ่อเลยฮะ ไซส์ใหญ่ครับผม ที่ผมขายนี่คือไซส์ประมาณเหรียญ5เหรียญ10โลละ220ครับผม ลวกให้มีน้ำจิ้มให้ฮะรสเด็ดครับผม หอยนางรมนี่ก็สดสดมาก แล้วก็มีหอยแมงภู่ก็สดเหมือนกันฮะ หอยนางรมนี่ชุดละ50พร้อมเครื่องฮะ แมลงภู่นี่ก็40บาท ครับผมเป็นไซส์รวม น้ำจิ้มผมก็ใช้พริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูแดงรากผักชี กระเทียม น้ำปลามะนาวสด น้ำตาลทรายปั่นรวมกัน รสชาตินี่เปรี้ยวเผ็ดนำนะฮะทำสดใหม่วันต่อวันนะครับกินกับหอยผมนี่รับประกันความอร่อยแน่นอนฮะ มีอะไรบอกผมได้นะ ถ้าไม่สดไม่อะไรมีอะไรผมเคลมให้นะครับผมพ่อค้าใจดีฮะจากสถานการณ์ก็ลำบากครับ ขายของไม่ได้ ไม่มีคนเดิน ค่าที่ก็แพง ไม่ลดด้วย
พี่เคยมีวันที่แบบ ท้อที่สุดไหมคะ
ก็มีครับ มีวันที่ท้อก็มีครับ แต่ว่าก็ต้องสู้ต่อไปครับผม ทำ
ค่ะ
สิ่งนี้ให้มันดีที่สุดฮะ แล้วผ่านไปเองฮะ
สำหรับช่วงเนี้ยค่ะในเพื่อนร่วมอาชีพที่แบบว่าเขารู้สึกขายไม่ดีอยากจะให้กำลังใจอะไรเขาบ้าง
อ๋อ ก็สู้ต่อไปนะครับผม ขอให้ผ่านไปให้ได้ครับ ขายดีขายไม่ดี เดี๋ยววันข้างหน้ามันก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตั้งใจทำกับสิ่งที่เราทำฮะ ให้ของสดใหม่กับลูกค้า ลูกค้าก็จะติดเองครับ บริการให้ดี โอเคครับ แค่นี้ฮะ ก็ขอบคุณลูกค้าเก่าที่มาอุดหนุนนะครับ เชิญชวนได้ครับผม เปิดอยู่ทุกวันนะฮะ ลาดพร้าววังหิน 76 นะครับ ปากซอย ถ้าไม่เจอเข้าไปในซอย 74 ก็เห็นรถผมจอดเลยนะครับผม หาได้ทุกวันนะฮะ โทรมาก็ได้ครับที่เบอร์ 091-198-1199 ครับผม ขอฝากร้านชะนีขายหอยหน่อยนะครับผม น้ำจิ้มรสเด็ดแน่นอนครับ สดสะอาดอร่อยทุกวันต้องชะนีขายหอย มีทั้งหอยแครง หอยแมงภู่ หอยนางรม ต้องลองฮะ